สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาเล่นในเซิร์ฟของใครเนี่ยไอเดนล็อกซ่าเนี่ย ชื่ออะไรครับ
เจสามย่าน
ชื่อเจ แล้วอะไรโอ๊ตโอ๊ตโตจินครับฉายา
ชื่อโอ๊ต
ชื่อโอ๊ต
แม่งเรียกฉันสุดยอดเลยโอ้โดนจริง
หรือไม่จริงครับ
ก็จริงแหละครับไอเจโอพี
ชอบฉายา
เฮียเจครับเฮียเจครับขอโอพีด้วยครับ
โอ้ชื่อก็ยาก
เย่ดีนะ โอเค
เดี๋ยว เก็บตัวนอนนี่ อย่าเพิ่งขุดตรงนี้ฮะ
ตรงไหนตรงไหนเนี่ยนะ
อย่าเพิ่งขุด มันเดี๋ยวมันเตี้ยไป
ฮะ
เดี๋ยวมันเตี้ยไป
มันช้า
ไม่เป็นปีอะเอา เอาเป็น เอาเป็น crafting table ก่อน
กูคุณมาสองปีอะไรเจ เออ
เปล่า โอเคเราจะตั้งหลักกันอยู่ที่เนี่ยแหละ เดี๋ยวมานะ
ไอ้ไอ้พี่เอกนะ โอ้ยตกช่วยด้วยเมเดย์แล้วไงกู
เดี๋ยวมานะลงไปสำรวจข้างล่างแป๊บหนึ่ง
เราตกอ่ะนาย
ไม่เป็นไรเถาวัลย์เยอะ
ถาวันเยอะ
โอ๊ตมึงออกมาอยู่แถวกูมา
ฮะ
มานี่มานี่
เข้าใจหน่อยไอหลงทาง ไอตกลงมาแล้ว
ไก่ลับไป
อ๋อใกล้ถึงแล้ว อ๋อความเจริญรุ่งเรืองของข้าถึงแล้ว ทำอะไรวะทำอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยร้องดิร้องดิทุกคนดิทุกคนดิ จ้าทำอะไรอ่ะ มึงคุยดีนะ
เอา ไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
จะขุดหินหินอยู่ข้างล่าง
เน่เน่ได้
ลงมาเลยข้างล่างอ่ะ เออปีนเถาวัลย์
ข้างล่างเขาบอกข้างล่างก็ข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปหา เออ ขึ้นแทบไม่ถูกโอ้ โอ้ซับซ้อนมากไบโอ
อุ้ย อะไรกามกโซนใครอยากกินกามกโซน
ใช้กามอกโซนเถอะ
ว้าว
แต่เอาโหนั่นไงเดอะ ร็อกซ่า
มาแล้วโอ้ย
ไต่ตะวัน
ตก แกะสองตัว
เดอะร็อกซ่า
จิ้มแม่งเลยแม่งโคตรโหดอ่ะอุ้ย เกมมันมันลงปุ๊บลงปั๊บมันตายวะ ไปไหนกันเนี่ยวิ่งเร็วเหลือเกินเนาะ
เฮ้ยมีแมวเว้ย
มีแมว
เฮ้ยเอา โอ๊ต
เอ้า
ทำบ้านบนต้นไม้ไหม
เจ้า
เอาเลยมันไม่มีที่บ้านอยู่
ไอเจเจอดันด้วย
เอาไปใต้ดินดีกว่า
บอกทาง เดี๋ยวแป๊บนึงสำรวจดันแป๊บอยู่ที่เดิมใช่ไหมเจ อืม
มันยังไม่มีไฟกันเลยโอ้โหไม่ต้องไปสำรวจ
โอ้ยเรียกว่า
มีพี่เตอร์อยู่ตัวนึงแหละ
แค่หลุดด้วย
ลาวาก็มี อุ้ยดีเจลูกวน
จะเป็นชาวล็อกตรงไปแล้วนะ
ไปจัดการ ก็ไปดิ
กล่องค้าไปไหนวะ
เฮ้ย
อยู่ข้างบนบนเขา
เออช่างมันค้าใหม่ก็ได้
เกือบตาย
นายเจ๋วมากเพื่อน
เออ
ตามลงมาเลยตามลงมาเลยไม่ตายไม่ตาย
เวลาของกูอ่ะ
เหลือเหลือสองหลอดครึ่งอ่ะ ลงไป
บันเมือง
เฮ้ยผ่าน
เอ้ยเอ้ย
เย้ได้ที่จะขุดหินมาแล้ว
เอ้า
เฮ้ยใช้ที่คูด
ไปที่พูด
ขุด
อันนี้ขุด
โอ้ลงมาก่อนลงมาลงมาลงมา
โอ๊ย
เฮ้ยลงมาที
เฮ้ย
อะไร โอ้ ถ้าตายถ้าตาย อยู่ไหนกันอะ มองไม่เห็นเลย
เราอยู่ที่พีมาเดเรากำลังขุดหินอยู่
อ๋อโอเค
ลงมานานแล้ว
เกรู้สึกเหมือนกูเห็น creeper ตัวนึง ไม่ใช่อ่ะเป๊ะเลยแหละ คิปปอง creeper อ่ะ คิปปอง creeper เลยใช่เลยแหละมันไม่
เออปล่อยให้มันระเบิดไป
อ๋อ แต่ไม่ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยเล็ก
ไม่โดนเหล็กโดนเหล็ก
ว้า ย ไอ้ควายวายโอ้ วาย เฮ้ยผีผีผี
ตัวอะไรตัวอะไร
นั่นไง
น้องดิบน้องดิบ
น้องดิบดิบดำดึง
เดี๋ยวไปสร้างบ้านรอ อุ้ย เหล็กว้าว
เจออะไรเหรอ
เจอเหล็กว้าฮ่าฮ่า
ทางนี้ก็มีอยู่สองอัน
เฮ้ย
ขุด
เราลงดันเหล็กอยู่ใจเอง
เฮ้ยอาเบะ
มาเปล่าจะมาเปล่า
อาเบะ อาเบะ เอ๊ะเอาพริกแองไม้ตีเลยอาเบะอาเบะ เอ้ย
เจ้านายอ่ะ
เอ้ย ไอ้นะอย่าเข้ามานะเบะอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
เล่น
อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
เจอยู่ไหนอะ เออเออเออเจอตัวอะไรอ่ะ
นะ
เจออาเบะ
เออ
เออ
เจอ
เออเริ่มสวย
ไม่มีฐานที่ถึงก่อนละ
นี่เสียงผีบ่อยนะเราเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยอ่านหรือเปล่า
เจอ
เปิดรอยล่ะ
จัดกูคิดว่าฮีโร่ฮีโร่บาย เหมือนเซิร์ฟ
อยาก ตอนนี้อยากเจอ
เหมือนเซิร์ฟนี้มีแค่เราสองคน
ตอนนี้อยากเจอโคมากกว่าอยากเจอถ่านอีก
โอเค เจ
เอ้ยอยากเจอโคมากกว่า
เหมือนเซิร์ฟ เหมือนเซิร์ฟที่เรามีแค่สองคนเลยเนี่ย เหมือนเจ๊เหมือนเขาจะไม่คุยเลยเลยได้ไงเจ๊ เจ๊ครับ
นี่ไง
เจตีเจตี เจตีตี ไปมัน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 
ไหนละเราสร้างบ้านก่อนแล้ว
แหลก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  เฮ้ย เออลองมือหน่อยวะ
เฮ้ยน้องเขาไม่มีแล้ว เต็มเลย
ชิบหายแล้วซอมบี้ไม่ได้
มาเนี่ยเรียก
แป๊บแป๊บออกเฟซก่อน เฟซมันยิ่งยาก โอเคหมดแล้ว อ่าเจมีไฟยังอ่ะ เออ ตาย
ตกตาย
ทีพีไปทีพีไปเจ ว่าไม่เจอแล้ว เฮ้ยมันไม่สร้างที่นอนนอนก่อนอ่ะเอ้ยแกะแกะแกะเอ้ยเอ้ยโอ้ยแกะ เพื่อ
ตายอีกรอบ
สอง แกะอยู่ไหนโอ้ย เจนะเจนะ เฮ้ย ไอเจ
โอ้ยไม่สนแล้วเราหาบ้านอยู่ก่อน แล้วเว้ยอยู่ใต้ดินนี่เหรอ ไปแล้ว
เอา ใต้ดินในตรงไหนนะ บนฮะ รู้สึกว่ามืดแล้วดิเจ มืดแล้ว
เดี๋ยวโอ้ยผิดผิดผิด
เอา
เผาละครับ
ว่าเจไฟ
ครับเตาเผาแล้วไม่สนแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่มีเหล็กอยู่แปดอันละ
รวมของข้าพเจ้าด้วยใช่ไหม
ของกูแต่มึงเดินมาเก็บตัวรู้
อะไรกูกูขุดได้มึงมามึงมาตรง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 
ได้แล้วได้แล้วไปแล้วรอดแล้วรอดแล้ว เย่เรารอดแล้ว
แล้ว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 ไอ้เจกูเจออีกแล้ว
ถ้าจำไม่ผิดจะเลือกลิซ่า ถ้าจำไม่ผิด
ต้องใช้ที่ขุดหิน ต้องใช้ที่ขุดหิน
ทำไมวะ
ไม่รู้
เย่
เย้
เรารอดแล้วเย่
ตกลงนายเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้ชายดิ
อ้าว เราเริ่มงงแล้วนะ
งงอะไร
เริ่มเริ่มงงทางเพศแล้ว
ใครจะเข้ามาก็เข้ามาเราอยู่ในบ้านแล้วเยี่ยม
ไหนไหนเพื่อน โอเคข่มขืนเลย
ข่มขืนแล้วฆ่า
โดนกินบ่อยบ้าแล้วกูไอ้เจ๊ไอ้ขวานขวานนี่ มาไหนน่าเชื่อ
จะพูด รถดูชื่อคนนั้นดิ ชื่ออะไรวะ
S I M I X สิบ
อ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย ขวานไอ้ รหัสเนี่ยก็ได้
เอาตัวรอดได้ดีมาก ป้า ยา
หนึ่ง
โอ้ยผิด
ฮะ
จะตายอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห
จากนั้นไม่เป็นเลขสี่
กินเนื้อซอมบี้แล้ว
เอ๊ะเป็นแรงมาตั้งนานไม่ได้เหรอ ไปถามสมัครก็คุณสมัครกันได้แล้วนะ มาเจ๊ต่อเรามาอยู่ในโลกของตัวเอง พวกเราวัดโดจินนะครับได้ลง YouTube กันแล้ว
ไม่ต้องไปเกี่ยวกับมึงอ่ะโอ๊ต
ไอ้เจ